สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life ช่องเกมกาชาที่พาทุกๆท่านไปตะลุยความเข้มนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Exorcist in Island นะครับ ในคลิปแจกโค้ดไอเทมฟรีแล้วก็วิธีเติมนะวิธีเติมโค้ดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสองนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เขาเปิดเซิร์ฟ global แล้วเนาะ แล้วก็เป็นวันนี้เป็นวันแรกในการเล่นด้วยนะครับ เข้ามาที่เมนูครับ แล้วก็ Setting ครับ มาที่ Account แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ครับ Use Coupon แล้วก็โค้ดอยู่ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้มีอยู่โค้ดเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเพิ่มผมก็จะมาแปะเพิ่มเหมือนเดิมนะ โอเค Grand Open โอเค คูปองไปที่ mailbox เรียบร้อยนะครับ ก็ออกไปดูว่าได้อะไรกันนะ นี่นะครับ ตรงนี้เนาะ โอเค ได้หิน อี เอ็กซ์ พี นะครับ เงินแล้วก็กุญแจนะครับ สาม อันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ บ๊ายบายครับผม